รสชาติของเบอร์เกอร์นั้นมันหอมกลิ่นสมุนไพรไทย ใบกะเพราพริกขี้หนู กระเทียม น้ำปลา เป็นรสชาติไทยที่เราคิดออกมาเป็นรสกะเพรารสลาบ น้ำพริกเผาพะแนงสเต๊ะคุณภาพที่พี่ใช้ก็เป็นคุณภาพที่ดี อย่างเช่นแวกูแล้วก็ free range beef และราคาที่ถือว่าไม่ถือว่าแพง วันแรกเขาต้อนรับดีมาก ไม่อยากจะเชื่อว่ามีคนมารอคิวตั้งแต่ก่อนเปิดเที่ยง อยากจะเอา Ban Ban Burger ไปเปิดให้คนไทยที่เมืองไทยได้ชิม
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Los Angeles นะครับอยู่แถบ สี่ศูนย์ห้า หรือว่าใกล้กับสนามบิน แอล เอ เอ็กซ์ นะครับ เห็นไหมครับด้านหลังผมเขียนว่า Ban Ban Burger แล้วก็ตรงด้านนี้นะครับเขียนว่าแบนแต๊แต่อ่าแน่นอนครับว่าเป็นร้านของคนไทยแน่นอน แต่ว่าเอ๊ะไม่ใช่ร้านอาหารไทยแต่เป็นเบอร์เกอร์นะครับ วันนี้ผมก็เลยอยู่กับพี่เอสวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เอสวัสดีครับ ร้านชื่อ Ban Ban Burger
Ban Ban Burger ค่ะ
มันก็คือคำว่าแบนแบนหรอ
แบนแบนคือเอ่อมันเป็นรสชาติของเอ่อเนื้อที่เวลา smash ปุ๊บขอบเขาจะมีความกรอบ และมีความ
อืม
char ก็คือมีกลิ่นเอ่อไหม้นิดนึง ซึ่งมันจะได้เลยอีกหนึ่งรสชาติที่ไม่ใช่เหมือนแฮมเบอร์เกอร์
และที่สำคัญคือว่าเป็นรสชาติไทย
เป็นรสชาติไทยที่เราคิดออกมาเป็นรสกะเพรารสลาบรสน้ำพริกเผาพะแนง แล้วก็สเต๊ะ
ขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะขายดีมาก
ผมชิมแล้วอร่อยมากเลยรวมถึงตัวของแพนด้าน
อ๋อน้ำใบเตย
ครับ
เป็นมิลค์เชค
ได้เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันข้างในได้เลยนะครับทำไมถึงเป็น Ban Ban Burger ที่มีรสชาติไทยครับ
ตอนที่เราเริ่มทำใหม่ๆเนี่ยเรารู้เลยว่ามันไม่สามารถขาดพวก mayonnaise หรือพวก aioli ได้ เพราะฉะนั้นเราเลยคิด create mayonnaise ที่เป็นรสชาติของมะกรูด แล้วก็ aioli ที่เป็นรสชาติของ chive ทำออกมาให้เข้ากับกะเพราแล้วให้เข้ากับลาบหอมกลิ่นสมุนไพรไทย
อ๋อ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ pickle เขาเรียกว่าแตงกวาดองแตงกวาดองของฝรั่งเขาก็คือจะหมักด้วยแค่เกลือ
ครับ
อ่าแล้วก็น้ำส้มของเราก็ต้องความเป็นไทยก็ต้องใส่เข้าไปหน่อย โดยใช้น้ำปลาตะไคร้แล้วก็พริกขี้หนูอะไรเข้าไปดองออกมาให้เป็น pickle Thai pickle ของเราเอง
อ่ะครับ ตอนนี้มาพูดกันถึงเรื่องของเมนูกันบ้างดีกว่า ผมเห็นหน้าตาน่ากินมากเลย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มที่กะเพรา smash
กะเพรา smash จะมีเราใช้เนื้อ free range from Australia เป็นเนื้อที่ไม่มีผ่านสารเคมีอะไรทั้งสิ้น คือเราใช้ quality ดีดีที่สุด แล้วก็ potato เราใช้ potato buns pickle เราคิดสูตรด้วยใช้น้ำปลา แล้วก็เราก็ทำ aioli ออกมาใช้ garlic chive ภาษาไทยเขาเรียกว่ากุ้ยช่ายสีเขาจะออกมาเป็นสีเขียว
ครับ
เพื่อให้มันกลมกล่อมกับกระเทียมที่จะทำกะเพราขึ้นมา ตอนนี้พี่ก็ทำซอสกะเพรา ซอสกะเพราเนี่ยหนึ่งทำกันหลายวิธีมากที่พี่เคยเห็นหนึ่งผัดน้ำกะเพราแล้วราดโปะไปแปะก็ไม่ใช่รสชาติมันแรงไปสองเรา หมักเนื้อกับเป็นรสชาติกะเพราก็ผิดเพราะว่าทำให้เนื้อดำเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องสร้างกะเพรา paste ออกมาทำประกอบด้วยเครื่องปรุงของกะเพราใบกะเพราพริกขี้หนูกระเทียมเอาไปทอดแล้วก็ปรุงรสให้มันเป็นกะเพราแล้วก็เคี่ยวเขาจนกว่าเขาจะเป็นเหนียวเหนียวตรงนี้แหละที่มันจะสามารถเกาะเบอร์เกอร์ได้อยู่กับที่ความเผ็ดนี่เราใช้ประมาณ medium to mild แต่บางครั้งก็จะลูกค้าก็จะบ่นนิดนึงว่าเผ็ดเพราะว่าพริกขี้หนูแต่ละ season มาเนี่ยเผ็ดไม่เท่ากัน
เมนูต่อไปครับวากิวลาบ smash เป็นไงบ้างครับ
อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่สองที่ค่อนข้างจะยาก เพราะว่าเราต้องการไฮไลท์ลาบและทุกอย่างจะเป็นของสดข้าวคั่วที่สำคัญมากสำหรับพี่คือโรยไปก่อนที่เขาจะ smash burger ตรงนั้น แล้วก็พริกป่นแล้วเราจะทำยังไงให้เป็น paste ที่เหมือนเราทำกับกะเพราได้จนกระทั่งเรามาลงตัวกันที่เกวมาลาดาเกวมาลาดานี่คือใช้น้ำมันเข้ามาช่วยรักษาความสดโดยใช้เครื่องลาบทุกอย่างผสมเครื่องปั่นกับน้ำมัน มีเกลือมีน้ำปลา น้ำตาลมีตะไคร้ ใบมะกรูดทุกอย่างรสชาติเนี่ยไปเพิ่มตรงที่เนื้อสับของแวกิวทำผงลาบขึ้นมา
แล้วความเปรี้ยวล่ะของลาบมีไหมครับ
มีจากมาจากผงลาบผงลาบนี้พี่จะใช้ผงมะนาวที่เป็นธรรมชาติ
ต่อไปนะครับเป็น chili jam หรือว่าเบอร์เกอร์น้ำพริกเผา
เบอร์เกอร์น้ำพริกเผาก็คือน้ำพริกเผาเนี่ยเป็นอะไรที่พี่ทำของพี่อยู่ทุกวันแล้วก็พี่รู้ว่า condense แล้วก็ texture ของมันความความเหนียวของเขาเนี่ยสามารถทาลงเบอร์เกอร์ได้แล้วก็ ผสมกับชีสเนี่ยมันเป็นอะไรที่เข้ากันมากพอเรามาลองทานในเบอร์เกอร์แล้วลองทานดูมันเป็นอะไรที่แบบว่าพอดีสำหรับคนที่ชอบออกหวานนำนิดๆทำเองจ้ะรสจัดจะได้ความเค็มหวานเปรี้ยวมะขามเปียกทุกอย่าง
น้ำพริกเผาทำเองเหรอครับ สเต๊ะคัตสึ pork sando
ใช่
คืออะไรครับ
สเต็กคัตสึอ่า pork sando คือเป็น inspiration มาจากอ่าสเต๊ะหมูสเต๊ะเรานี่เลยค่ะ peanut sauce เป็นอะไรที่เราทำเอง เอาเครื่องแกงมัสมั่นนั้นมาทำ peanut sauce สามารถ go really well with หมูสเต๊ะซึ่งจะเป็นหมูธรรมดาย่างแล้วมาวางข้างบนมันก็ไม่น่าจะ work เราก็เลยคิดว่าควรจะเป็นหมูทอด ก็เป็นไอเดียของคัตสึสไตล์ญี่ปุ่น
แล้วก็สุดท้ายครับ
พะแนง fried chicken sandal นี่เป็นอะไรที่พี่อยากจะ showcase เครื่องแกงด้วยตัวเอง แล้วก็ปรุงเครื่องแกงแบบไทยๆนี่เลย โดยใช้ไก่ทอดเนี่ยชุบกับพะแนง ซอส แล้วก็ใส่กะทิแล้วก็ผักสดโดยที่ใช้ผักชีพริกบวกกับมะกรูดมายองเนสที่เราทำเอง ซึ่งมันออกมารสชาติอันนี้คือกลมกล่อมมาก อันนี้เป็นยอดฮิตของแบรนด์เลย
แล้วก็สุดท้ายก็เป็นพวก fries ใช่ไหมครับ
Fries ก็ French fry แล้วก็ต้องมีเอกลักษณ์ของเราก็คือหนึ่งก็ก็ภูมิใจกับลาบลาบ powder ตรงนี้มาก แล้วก็ตั้งแต่ sweet potato fry ยัน shoestring fries every burger place เนี่ยเขาจะต้องมี milkshake เราก็ต้องทำอะไรที่มันดูเป็นไทยๆ คิดง่ายมากเลยคือ Thai tea milkshake แต่เราเหมือน feel ว่าเราต้อง need อีกหนึ่ง flavor ใบเตยเป็นอะไรที่คุ้นเคยกับอาหารหวานอาหารไทยทั่วไป พี่ก็เลยคิดว่าลองทำ pandan shake ขึ้นมาดูว่ามันเป็นยังไง ปรากฏว่ามัน work ออกมาได้ดีมากเลย แล้วก็หอม
เริ่มเปิดวันแรกเป็นไงครับ
วันแรกเขาต้อนรับดีมากเลยค่ะ ก็คือไม่อยากจะเชื่อว่ามีคนมารอคิวตั้งแต่ก่อนเปิดเที่ยง ที่มาเยอะมากคือเด็กไทยอเมริกัน ซึ่งเขาภูมิใจเขา thank you มากนะที่เราสามารถ create something ที่ belong to uh, คนไทย you know hey, we have a Thai smash burger is here.
ครับ แล้วเห็นว่าทางร้าน Ban Ban Burger ได้รับการรีวิวจาก The New York Times เหรอครับ
คือตกใจมากเลยวันนั้นก็คือเราได้ best cheeseburger on the west side พอได้มาแล้วก็เป็นอะไรที่ภูมิใจแล้วก็ภูมิใจกับทีมงานทุกคนอุตส่าห์แบบตั้งใจทำให้มันแบบว่า represent อ่าไทยอเมริกันจริงๆ
พี่เอเห็นว่าจะมีโครงการให้เด็กไทยมาวีซ่า Work and Travel มาทำงานที่ร้านได้ด้วย
ใช่ใช่พี่จะเริ่ม พาเด็กไทยที่ Work and Travel ภายใน สิ้นเดือนนี้จะเริ่มจะเริ่มเข้ามาแล้ว แต่ในขณะเดียวกันพี่ก็อยากจะเอา Ban Ban Burger ไปเปิดให้คนไทยที่เมืองไทยได้ชิม
โอเค เดี๋ยวยังไงเราตัดไปที่พี่สาวของพี่เอนะครับ
ได้
ว่าเขาจะฝากอะไร
ขอเชิญชวนทุกคนที่ได้มีโอกาสมาแถว West แอล เอ Sawtelle ใน แอล เอ นะคะ ให้มาลองชิมร้านตุ๊กๆ หรือร้านแบนๆ ได้เลยนะคะ ที่อยู่ตรง หนึ่งหกสี่สี่ Sawtelle Boulevard นะคะ แอล เอ California เก้าศูนย์ศูนย์สองห้า สามารถเข้าไปดูได้ใน ไอ จี ที่แบนแบนไทย Smash Burger นะคะ เว็บไซต์คือ แบนแบนเบอร์เกอร์ ดอท คอม
อยากจะมาย้อนนิดนึง เพราะว่าตัวพี่เอเองเนี่ยไม่ได้ทำคนเดียวก็คือทำกับพี่สาว โตกันมาในอเมริกาเกิดที่นี่กันหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เกิดที่นี่แต่มาที่นี่กันตั้งแต่เล็กเลยเจ็ดขวบเจ็ดขวบเขาจะมาล่วงหน้าก่อนปีหนึ่งตอนเจ็ดขวบ
ครับ
แล้วพี่ก็ตามมาตอนที่เจ็ดขวบ
ตอนนั้นรู้สึกไงบ้างในอายุเจ็ดขวบเรารู้เรื่องหรือรู้รู้รู้อะไรกับอเมริกาไหมครับ
เอ่อตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยพอมาได้แค่เดือนเดียวก็เข้าโรงเรียนเลยแต่ว่าความที่เป็นเด็กอะเรา pick up อะไรได้เร็วมากคือกลับบ้านก็ไม่พูดภาษาไทยก็โดนแม่หยิก
แล้วครอบครัวย้ายมาทำอะไรตอนแรก หมายถึงว่าทำไมถึงย้ายมาอเมริกาครับ
ครอบครัวย้ายอเมริกานี่มาจากคุณป้าเขามาเปิดร้านอาหารชื่อร้านชาวกรุง
ครับ
แล้วพอเปิดร้านชาวกรุงได้ปุ๊บเขาก็เอาญาติครอบครัวจากเมืองไทยซึ่งค่อนข้างจะเยอะ <laughs> เพราะคุณยายมีลูกสิบคน
ว้าว
ก็ขนมาค่อยๆขนมาจนเหลือแค่ครอบครัวเดียวที่อยู่เมืองไทยนอกนั้นอยู่ที่นี่กันหมดแล้วถ้าพี่มาใหม่ๆก็ปีแปดศูนย์แปดหนึ่งคือนานมาก
แล้วร้านชาวกรุงเปิดปีอะไรครับ
ร้านชาวกรุงเปิดถ้าสาขาสองเจ็ดหกแต่สาขาแรกน่าจะเป็นก่อนพี่มาอเมริกาอีกน่าจะปีเจ็ดสอง
เจ็ดสองก็ประมาณห้าสิบห้าสิบกว่าปี
นะ ใช่
แล้วทำให้พี่คลุกคลีแล้วก็เติบโตมากับร้านอาหารหรือเปล่าครับหมายถึงว่าทำกับข้าวอะไรพวกเนี้ย
ใช่เพราะว่าทุกคนทำงานร้านอาหารเนี่ยอยู่ร้านกันหมดเพราะว่าเด็กอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้ผิดกฎหมายแม่ก็เลยบินปู่ย่ามาช่วยดูแล ลูกและก็หลาน ในขณะเดียวกันก็คือเลี้ยงแบบไทยไม่ให้เล่นนอกบ้านไม่อยู่ในบ้านแล้วเวลาอยู่ในบ้านทำอะไรมันไม่มีอะไรทำก็เดินไปในครัวก็ช่วยย่าทำข้าวเขาเป็นอะไรที่สนุกตั้งแต่นั้นมาพี่ก็คลุกคลีกับครัวมาตลอดแล้วขณะเดียวกันพอไปร้านก็คลุกคลีกับอาหารกับการ run business ว่าพ่อแม่ทำไงแบบป้าลุงทำอะไรคือทุกคนอยู่ในในร้านอาหารกันหมดเลยส่วนเรื่องการทำข้าวบางครั้งทำกับย่าแต่พี่ได้ทำแกงเขียวหวานกับย่าแต่แล้วแม่พี่ก็พูดว่าย่าอร่อยจากวันนั้นมาพี่พี่ก็มีความคิดว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นะพอเราได้คำชมปุ๊บเรามีฟีลว่าเฮ้ย
กำลังใจ
น่าจะมาทางนี้แล้วตั้งแต่นั้นมาพี่สนใจทำข้าวมาตลอดเลย
ร้านร้านอาหารไทยสมัยก่อนเทียบกับยุคปัจจุบันต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันเยอะต่างกันเยอะตรงที่ว่าเอ่อ ingredient เนี่ยเยอะกว่าสมัยอ่ารุ่นรุ่นรุ่นแม่รุ่นพ่อรุ่นป้าพี่ทำอ่าสมัยนู้นนี่เครื่องแกงที่เราตำเองบางครั้งบางสิ่งบางอย่างเราต้องไปหามาทดแทนต่างแต่ก่อนแต่ก่อนทำไมพี่ก็ไม่เข้าใจทำไมถึงไม่มีชาลอตแต่ว่าเราก็ใช้หอมแดง
แล้วส่วนของรสชาติพี่เอเคยบอกผมว่าไม่ชอบเลยกับอาหารไทยที่ทำหวานเกินไป
เพราะว่าพี่เติบโตมา ด้วยอาหารที่ไม่ใช่อาหารหวานนำแล้วบวกกับยิ่งพอย่ามาย่าเป็นคนพิจิตรพี่ได้ข่าวว่าคนพิจิตรไม่ทานอาหารเค็มเอ้ยไม่ทานอาหารหวานแล้วกับข้าวที่เขาทำเนี่ยคือรสจัดหมดแล้วพอไปกินร้านอาหารไทยร้านอื่นหวานปุ๊บพี่ก็ ไม่ทาน
โอเคก็ตอนนี้คือพี่เอเนี่ยมีร้านคือชาวกรุง พี่สาวก็คือตุ๊กตุ๊กช่วยดูกันคนละร้านของชาวกรุงเมนูเด่นคืออะไรบ้างครับ
เมนูเด็ดของร้านชาวกรุงคือจะเป็นพวกแกงแกงทุกอย่างจะไปทางยำก็เลิศตรงที่ว่าพี่ก็มีมะนาวที่บ้านมะนาวสวนที่สามารถทำให้รสชาติของยำเนี่ยแบบว่าเหมือนไทยมากเพราะว่ามะนาวที่ที่ใช้มันหอมมาก
แล้วก็ตัวผัดไทยผัดไทยที่ร้านก็คือทำแบบสไตล์ไทยๆแล้วก็มีเมนูอื่นๆนะครับยังไงก็ไปลองกินกันไส้กรอกอีสานข้าวผัดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยผัดซีอิ๊วนะครับอยู่ตรงข้ามกับสถานี ซี บี เอส ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
โอเคยังไงไปลองกันแล้วก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับรวมถึงพี่เอด้วยที่โอ้โหวันนี้อุตส่าห์นะครับมาบุกถึงที่ร้านเลยนะครับโอเคยังไงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ